พี่วอฟวอฟแตก
All bro.
แตกน้อง
There's three A, three A, three, go go B, go B, three A, three A, three A, one B, three A, one B, go go. Uh, Fate Jet Astra.
แชมเบอร์อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ว่ะพี่บัส
พี่ได้ซีที
สองตัวมิดสองมิดสองมิด
Fine, go fine, fine.
ให้พี่หันไปสไนไหมหน้าหีกูต่อยปาก
Cross.
Two middle. Chamber ding.
Tunnel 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 one โอ้ย
Last player standing.
เอ้ยไม่ให้ลุยเหี้ยทำหมาไม่ตัด
Nice try.
เดี๋ยวเจอการสั่งแผนดีนะเราอ่ะ อ่ะคนนอกใช่เฮ้ยมีเลน่าอยู่เลน่าดัน น้ำระวัง
พี่เคพี่
Viper
พี่บัส
หน้าหีดอกทองช้างเย็ดเอ้ย
ไอ้เหี้ยแลกยังหวะลงจริงไหมเนี่ย
บอกเลยนะดันเลยนะดันไอ้คุย
พี่บัสสวยสวยตั้งใจก่อนโฟกัสก่อนโฟกัส win ที่เราเล่นก่อนอย่าเพิ่งด่า
เออ
There's one A only, I think.
One, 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 no, one double doors.
ยอมเหรอเฮ้ยสองสอง A two A two A two A
เฮ้ย
B B B
Spike down
พี่ตัวซ้ายซ้ายมือ
A. One enemy remaining.
ซ้ายซ้ายตัวนี้ซ้าย
แค่แ
Shutting them down.
แค่ฮอ pushing
แค่ฮอ pushing แค่ฮอ pushing
เว้ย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 
Are you gonna help me, bro?
Thirty seconds left.
Maybe yellow yellow.
Let me kill. We got it.
Clear clear.
เฮ้ย
Have recon do you have recon?
ไอ้เชี่ยโนไม่มีพี่บัส
ใช่เหรอ
แล้วทำไมพี่ไม่ติดด้วยพูดในเกมอ่ะใช่เฮ้ยกูพันพัน
Assess.
Ten seconds left. Last player standing.
คุยใช่เหรอไหมในเกมกูไม่ติดไอ้สัตว์ฮัลโหลฮัลโหลสวยน้ำฉลาดมากน้องเมื่อกี้ที่แจ้งแทน
Take flight. It's on the left, on the left.
แชมเบอร์แทบแทบดีเอาตายแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยวันบีพุชชิ่ง
One door.
บัสเอาให้น้ำหน่อยได้ไหม
ได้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 น้อง
น้ำไม่ขออะไรเยอะเอาให้น้ำก็พอ
Face your fear!
Last player standing.
น้ำไม่ขออะไรมากแค่หนึ่งสี่อะ
mark bomb ให้หน่อยน้ำน้อง
mark แล้วพี่เนี่ย
โอ้โห ไอ้น้ำไม่ได้อีมารวมไอ้สัตว์ พ่อมึงแยกไปตายรัว
ไอ้เหี้ยตัดไปหนึ่งบอกแค่ไม่ตายเลยรัว คุยทีมเล่นเป็นไหมวะ
เออได้ได้ได้น้อง เดี๋ยวเอามีดไหมเอามีดไหมตรงนั้นอะ
แล้วไม่ต้องไม่ต้องเอา
มีมีดอก
ไหนอะไม่เหมือน เฮ้ยเหมือนที่คุยกันไว้แต่มันโคม่า
No, no, we can make it right here.
เฮ้ยเฮ้ยอัพดับเฮีย
โอ้ยอัพดาบอัพดาบมาแต่ผมยิงให้คุย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยสัตว์
Player standing.
คุยรู้ทั้ง รู้
Spike down. Attacker spawn.
ไรวะ พี่ตาลเอาเมาส์เลยให้ผมเล่นวะพี่
เฮ้ยวันทีเบส เฮ้ยเจอ มึงว่าเพื่อนเราตายปะ น้ำพี่ถามคำเดียวมึงว่าเพื่อนเราตายไหม โอ้
Nailed them.
เยสเยสเยส ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เฮ้ย ว่าแล้วไม่ต้องจัดให้กูไอ้เหี้ยนะ
Chamber, can you join me? Chamber, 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 please, man.
ทีนี้ช่วยผมหน่อย
You want to play? Let's play.
ไม่ติดอะ ทำไมวะพี่ เฮ้ยได้เอ้าไม่ติดละ
Revealing area.
ว่าแล้วของ
It's two here, there's two here. Don't go.
Wanna go? I can open halls, I can open halls.
Okay, A three here, I can ulti also.
เออได้แล้ว
ไปเลย One more Viper one more Viper
หนึ่งเจ็ดเรา comeback ได้ง่ายจัด
All three, you guys, guys, rotate, rotate. Be clear, be clear, bro, be clear.
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย one middle
Oh,
ตรงนี้ตัวตรงนี้ตัว
What the fuck, that was, that was A.
พี่จะคิวคิว ตายหนึ่งเพ
Be clear, be
Nice. Jet tech.
Can you, can you run B, man?
Fall back wait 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 don't die don't die
Viper อยู่ A ใช่ป่ะพี่วัด
เออใช่ Viper อยู่
ไปวาง B ให้วางเปิดให้
วางเปิด ซี ทีนะน้ำ
นะครับ
เฮ้ยขอบคุณนะครับสำหรับหนึ่งพัน
One enemy remaining.
bit ขอบคุณมากครับ สวยมากน้อง
ได้บอกบอก
Shutting them down. They're suppressed.
Close, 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 one close, one.
เฮ้ย right side right side right side nice one can you heal
Emergency reset required.
สวยน้ำน้อง
Core systems restored.
แค่ flank
เฮ้ยอะไรอะเสียงใครอะดอดอดอ แค่ทำผมใจสั่น
One enemy remaining.
Just like
เพิ่มเสียง Viper ร้อยเลยสัส
Flank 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 เออ
เออ
ลุงงี้เอาพินพรมาดีกว่าโหดกว่าเยอะเออขอบคุณมากไอ้เหี้ย
Go ahead, go ahead. Nice, nice, nice. Wall, wall. Stair, stair, stair. Weapon stair. Tag, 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 tag.
ไอ้เหี้ยกู เอ เอฟ เค ไปสี่ลาวกูมาเล่นแค่สอง
Scanning, okay, recon now. Go.
ดูทีมเล่นดิ
One enemy remaining.
เอาด้วยน้ำ
Left, left, left.
ไอ้น้ำมึงไหวปะวะ
อะไรเขาเรียกว่า trade พี่บาสฝึก trade หน่อย เยอะว่ะพี่บาส
ตายลง
Hundred, yeah, hundred.
กดบิกดบิ
One more middle. Low.
I watch, I watch, I watch, I watch. Let's go, let's go. Back side, back side.
ซุปเปอร์บีสองร้อยเจ็ด
Jet low.
โอ้ยเฮียบอกไวเปอร์อย่าพูดเยอะ
Can flank, okay? I know what you're flank.
บอสมิดมิด
แตก
Get out of my way.
One double door.
อุ้ยอุ้ยเน็ตเน็ตเน็ต
ทำได้ดีน้องไอ้เหี้ยทำได้ดี
ไปยิงมิดอ่ะสองตัวเลยพี่บัสมีเฟดด้วยเฮ้ยเมนหนึ่งในในไซส์หนึ่งแล้วก็
You're not, you're not one.
Yeah,
Perfect.
แจ็คต้าเจ็ดเรนโบว์จำแจ็คต้าเจ็ด เจ เอ เอ็นแจ็คต้าเจ็ดเรนโบว์จำแจ็คต้าเจ็ด เจ เอ เอ็นแจ็คต้าเจ็ดเรนโบว์จำ
สองหนึ่งเชชั่น
โอ้
โอ้ไม่ขาด
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่คัดไอ้สัตว์อะไปตายทันเนี่ยบอกไม่คัด
Please do not mistake my smile.
เหี้ยเอ้ยลุยสัตว์
Very soon.
ไอ้เชี่ยหลุดไปสี่ตากลับมาที่หนึ่ง
อืมกลับมาเล่นหนึ่ง
คุยคุยทีมหน่อย
อืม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 คุยทีมหน่อย
One boy, recon now.
มาหนึ่งพี่บัส
น้องขอโทษโอ้ยไวเปอร์เฮียไวเปอร์เฮียโอ้ยคุย
หมดของแล้วครับ
เพื่อนช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่
Yeah, elbow, sorry, elbow, elbow.
เก้าเดือนละวะโคตรเร็ว
ขอบคุณมากครับผม love love
It's up, it's up.
แอบเลยแอบเลยน้อง
กลับพีแอบเลยอะแม่งกลับ A แล้วเนี่ย
ใช่ไงน้องคิดว่า middle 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 middle
Walk, walk.
Wall up, wall up, wall up, Viper.
Planting
แพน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 
โอ้โห
Cham- eh, uh, last two low, last two low.
Spike down A.
โอ้ยน้ำเฮียเลิกโยนลีซ่า
ผมขยับตัวพอดีไงขอร้องทีนี้หน่อย จับเพเตอร์แค่แชมเบอร์นะนะ
แค่ แชมเบอร์ ซี ที แค่ ซี ที
Last player standing.
โอ้ยบอกทุกอย่างเลยคุยเอ้ยกูบอกแม่งทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยสัตว์
ไม่ใช่แพ้เพราะผมแล้วผมพูดจริงผมตัดไปสองเวยทีมเล่นงี้โคตรสยองเลยสัตว์
สยองวะ
แล้ว
โอ้ย middle เว้ย one middle one middle
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
โอเคโอเคตายแล้ว
เวทเวทเวทอะไรฟังกิ้ง
Yeah, yeah, me too.
น้ำมันน้ำไม่ตายแค่ฮอแค่ฮออ๋อ one ฮอ one ฮอคำดาวคำดาว nice โอ้โหโอ้โหเหี้ย
One enemy remaining.
โอ้ยคอม
Spike down A.
เป็นคอมพี่บัสเขาเป็นไรวะ
โอ้น้ำกูจับจอมึงอยู่ไอ้เหี้ยไม่ได้แหลกคุยเลยเมื่อกี้
Spike spotted A.
ไอ้เหี้ย เอ พี เอส เหลือเก้าสิบเป็นไรวะพี่บัสระวังเอพี่บัส
One more, one more. Two more, two more.
พี่บัสเอพี่บัส
เอก็เหี้ยแล้วบีสัตว์
เอาเหรอ
Running high.
More.
One enemy
บอกให้พี่ยืนเอเลยยังไงมัน
remaining. Spike down B.
ไม่ต้องมายุ่ง ก็ได้ไง
Just T P the way, just one.
ได้อยู่แล้ว
I'm taking my out, cover me.
ตุ๋ยมั้งพี่บัส
เออมันตุ๋ยวะน้
I watch window.
ำโอ้โหมีเดิมมีเดิมมีเดิม
แพ้สองแพ้สองแพ้ร้อยห้าสิบ
อ่าแพ้ร้อยห้าสิบไอ้นายหีอ่าไปไปไปดิอยากอยากเห็นนะนะอยากเห็นนะอยากเห็นนะ
ถ้าไวเปอร์ไม่ยังเดี๋ยวผมจะโชว์ one tap เลยตะเกีย
อื้อหือเหี้ยเก่งยิบหายสนตีน
Let's get these idiots.
Suppressing.
เฮ้ยพี่บัส
Horse, horse, horse,
ไหวไหมเนี่ยพี่
โอ้โหโอ้โหดอกทอง
Scanning.
อุ้ยมาดิสัตว์มาดิอุ้ยน้ำทีมเราโคตรทีมเราโคตรโหดบอกเลย
Spike down A.
แล้วเชีย
เฮ้ย one back site one back site one back site
One enemy remaining.
น้ำไอ้เหี้ยมึงฟังไว้นะเว้ยถ้าเกิดพี่ไม่ทำเกมให้ก็ไม่มีใครทำคุยแล้วน้อง
เออจริงว่ะพี่
เหี้ย
ถ้าไม่มีพี่เดินไปเปิดแบบมันก็ไม่มีข่าว
Okay.
อ่ะใช่ปะล่ะ
ได้เฮ้ยเหมือนจะมีหนึ่งตัว
Multiple enemies mid.
It's two mid, two mid.
Flashbang.
Elbow.
แปลกๆกว่าทีม
Just ran up.
ไม่ได้ไม่ได้หรอ
Nice, that's elbow guy. You got chamber. Fade mid.
โอ้ยเหี้ยวันแท็บก๊อตมึงโหดจังวะอุ้ยได้บอม
Nice.
ขอร้อง
Spike down mid.
มันโหดจริงใช่ป่ะพี่บัต
Toxin screen down.
คือถ้าเกิดมันยิงอย่างงี้นะเว้ยฟังกูนะเว้ยไอ้นายหีลุยลุยสัตว์ช้างเย็ด
Last player standing.
ทะนอทะนอทะนอ
One enemy remaining.
มันมอง
Spike down B.
ชนะว่ะ
เฮ้ย
Face your fear!
เอสี่ไหวป่าวะสองกลุ่มเลยอ่ะเออ่ะกลุ่มเลยอ่ะสี่คนอ่ะสี่กรอบจัดไอ้เหี้ยตรงเออ่ะ
Last player standing.
Left side.
Spike planted.
ไอ้นางไม่ฟังนะเว้ยเมื่อกี้พี่ดูมิดอยู่คนเดียวอะไอ้เหี้ยเอสามคนเอาไม่อยู่เว้ยน้อง
ไอ้เหี้ยเอกรอบจริงกว่าเขียวอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคือแบบพี่อยู่ตรงมิดใช่ป่ะพี่ยื้อตรงมิดอยู่เว้ย
ไม่ใช่พี่ไม่ยืมมิดพี่เดินไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มิดพี่มาตะกี้อ่ะ
เฮ้ยเอมาเอมาเยอะเอมาเยอะน้อง
Lost it.
คงตอนก็จะแพ้เลยพี่บัสสู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้
น้อง
จากคนนั้นไม่เคยเจอใครใช่นี่ไงนอกจากคุณแล้วไม่เคยเจอใครใช่เลยว่ะ
ไม่ได้อีโยกูสวยเลยกันเลยเฮ้ยน้ำโชว์พี่ดิ
Get out of my way!
No, hey, don't die, don't die. I'm behind, bro. You check mid.
โอ้ย
Nice.
One enemy remaining. Last player standing.
ชิวไว้ชิวน้องไว้ชิวไว้ชิว
Spike down A
เพื่อนเราให้เพื่อนเราให้ไม่ผิดหวังเฮ้ย
ครับครับครับเฮีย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แปดเดือนแล้วบัสนี่พี่ว่าคงยังไม่เข้าร่องนมที่บาดใจ
ไม่ได้ยินว่ะ
Got their option. Knife deployed.
Something mid.
Suppressed.
หวยทีมมันชอบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่างวะเฮียกูยิงหนึ่งแล้วทีมชอบแถมไปตลอดเลย
Two moment.
ว่ามีคนไปแถมชัวร์ว่าแล้ว
เดือนแล้วนะคะบัสแต่ซูกัสสักเม็ดกูก็ยังไม่ได้แดก
พี่ดู tunnel อยู่พี่ดู tunnel อยู่
ได้พี่ชาย
Two elbow, two elbow.
Going B, going B.
เดี๋ยวน้ำ
Come on,
ช่วยช่วยน้อง
One enemy remaining.
One more B, one more B.
โหดมาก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 โอ้ย
สวัสดี
ง่าย
ครับ
เกินไป
ผมมาจากรายการให้ย่าควายรบกวนคุณบัสมาเป็นพรีเซนเตอร์กรุณาติดต่อที่คุณมาลีน่าจังด้วยครับ
เอ้ยอะไรนะรายการอะไรลีน่าจังวะเมื่อกี้สวัสดีครับทุกวัดผมมาจากรายการให้ย่าควายรบกวนคุณมาเป็นพรีเซนเตอร์กรุณาติดต่อคุณอุมาลีน่าจังด้วยครับ
Can drop.
ไอ้เหี้ยน้ำชอบไหมไอ้เหี้ยนั่นด่าแม่ตายน้ำชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบพี่ตาผมไม่เคยชอบนะไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่บอกอุมาลีน่าจังไอ้เหี้ยน้ำชอบเลย
ให้ผมดูชิงร้อยชิงล้านอยู่ที่ผมขำอ่ะเอ้าพี่บ้าขำเลย
Shutting them down.
เดี๋ยวน้ำคมน้องพี่เอาไว้ต่อพี่เอาไว้ต่อ
แถม
เฮ้ยน้ำร้อยสี่สิบสี่
ไม่เป็นไรพี่
Headshot.
ร้อยสิบสี่น้องคนเรามีคนเราไม่ดู
ตัวอะไรวะพี่บัส
นั่นไงน้อง
บอกแล้วว่าคนเรามันมีผิดพลาดกันได้
พี่ยิงไปร้อยสี่สิบสี่น้อง
ผมออฟไหมเอ้ยแต่เพื่อนตุ๋ยไหนไหนไหนแฟงโบ
Yellow yellow มัน yellow
เฮ้ยขอร้องเออ
แค่ Viper ฮอแค่ Viper ฮอ
No, I was.
โอเค main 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 main
Hey man, don't be W.
Deploying drone.
โอ้เอ้ย coming
ผมโยก
Is it? Oh, look.
สามพี่บัสเฮ้ยเฮ้ย
Last player standing.
เอแตกไอ้เหี้ยพูดมาได้เอแตก
อะไรแตก
นายหีน้ำแตกไอ้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยแตกในเลยไอ้สัตว์พ่อมึงไอ้เหี้ย
พี่บัสกดดิกดเลยชนผู้มันใหม่ดิอย่าไปยอมกดด่วนเลยกดด่วนเลยโอ้ยหลังเปียกร้อนว่ะ
Attackers win.